บทสวนเมตตายังกินจิยังกินจิสุสล่ังกรรมังสัมเพหิพระเตหิตกะตังปุญญโนโอามุโนทัน ทันตุสุรตุพลโตเยเทวาอัสมิงฐานเนอธิคาติคายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุขาปะมุตจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุขาปะมุตจันตุสเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุขาปะมุตจันตุสเปอาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปะมุตจันตุสเพปิสาสเพยักขาสเพเปตาสุขิตาโหนตุทุขาปะมุตจันตุสเพอรจาริ ยุปชัยยาสุกิตาหอนตุทุขาปามุตจนตุสเพนะขันตาสุกิตาหอนตุทุกขาปามุตจนตุสเพเทวาสุกิตาหตุทุกขาปามุตตุสตนุสเพสมาตินางสมิชนตุโบบสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมพุทธสโตอคันติมายะอิติภควาณโมพุทธสโตอคันติมายะอิติภควานโมพุทธสโตอคันติมายะอิติภควาปฏิธคานตายาเทวัตาสันติวิหารวาสนิมายะิทธส ทะเลโพชิตทะเลตหินตหินตาธรรมะธาเนนะพระวันต ah ุปุชิตาสติงกะโลเตทะวิหารวัจจะเลเตราจะมัชฌานวกาจะพพิขาวสารามิกาธนะปฏิอุปสกาธรรมาจัเทสะนิขัมมาจะอิสลาสัมปานพูตาสุขิตาพระวันตุเตชยาผู้ชายเยปิจะอันทัสัมภาวาสเตทะชาตาอัทโวโปปติการเนียนิกังธรรมะว่ารางปฏิจเตสัมเปปิทุคัสสะการลนตุสขายังทาตุจีหลังสตังธรรมโมธรรมธาลาจะปุกะลาสังโฆโหตุสัมมโควะอัตถายาจะหิตายาจัฮามเหต ลักขตุสัตโมสัมเพปิธรรมจาริโนวุติงสัมปาปุเอยามะธรรมเมอริยะปเวทิเจสปัสนาโหตุสัมเพปิปานิโนพุทธะศาสนาสัมมาทารังปเวันโตกาเลเทโวปวัสตุวุทธิภาวยะสตานังสมิธังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอันทชังนิจังลักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนประวังลักขันตุสัพพธา เทวตารุญฆาคาถาทุกขปัจจตาต่นิทุกขพยาปัจจตาต่นิ้พยาโสกปัจจตาต่นิโสกหโหตุสามเพปปีปานิโนเอตาวตาจะอามิสัมปตังปุญญาสัมปตังสะเพเทวานุโมทันตุสัมภัสสัมปติสุธียาท่านังทัานตุสัทายาสีงังละคตุสัพพตตาพอวัฒนาพิรตาหโฏตุขจันตุเทวตากตาสุบังคาราคาถาโหตุสภพสสุบังคารังละคตุสภพสเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนี้ลัตานังโหตุสภพงสุบังคารังละคตุสภพสเทวตากสภัสธรรม โนตุนิรันตรังโหตุสพังสุขังลังตุสภะเทวตาสภะสังคารุปาเวนะสตีโหตุนิรันตรงสเพพุทธาระปตาปเจกนันตยังพะลังหันตนันตเตชนะลกขังพันตมิสสะปะโสสเพพุทธาะรัปตาปเจกนันตยังพลังรหัานตนันตเตชนะลกขังพันมิสสะปะโสสเพพุทธาะรัปตาปเจกนันตยังพระลังหลนตนันตเตชนะลกขังพันมิสสะโสสเพพุทธาะรัปตาปเจกนันตยังพระลังหัานตานันตเตชีนะลกขังพันตมิสัพพะโ สเปรพุทธาปรัพตาปเจกนันตยามพระลานภอาหารนันตตาเตเชนะลักขังพันธมิตรสับปโสสเปรพุทธาปรัพตาปเจกนันตยามพระลาภอาหัรตันตตาเตชนะลักขังพันธมิตรสับปโสสเปรพุทธาปรัพตาปเจกนันตยามพระลาภอาหัรตันตตาเตชนะลักขังพันธมิตรสับปโสด้วยอำนาจแห่งบุกุศลที่ข้าพาเจ้าได้สวดสาพหยาครับพุทธมนต์นี้ข้ขาพเจ้าขอนมเก้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชินีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรค์ข้ารายขอที่สองแห่งมุลคุลนี้จงเป็นสัพพสิธิสัพพะสิริมงคลแก่ข้าพระเจ้าด้วยให้แขล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายหน้าอันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดยากยากจนขอย่ได้มีแก่ข้าพระเจ้าขอให้ข้าพระเจ้ามีสัมมาทิฏฐิต,ตั้งมั่นอยู่ในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานาออีกทททัั้้้้งงขเเพวดาาหลายผูไ อนุโมทนาสาธุในบุญบุศสน,นี้โปรดประสิทธิ์ปรสาสตรพรน้อมส่วอนุภาพแห่งม,มงคลไปสู่วัตถุมงคลทั้ปิตายอดศิษย์ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมุลเลี้ได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยพุทธานุภาพเทวา,า,นานุภาพและนิทานุภาพอศักดิธิ์อนวยผลเป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุประการเถอนสาธุสาธุสาธุ